ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำด้วยดีมาตลอด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน รวมไปถึงความตั้งใจที่จะทำในอนาคต ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ เจอหมอดี ยาดี อายุยืนยาวนาน ปลอดโรค ปลอดภัย ปลอดกังวล ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้โดยง่าย ขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศล ขอให้สมหวังสมปรารถนาอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวง ขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย รวยสมใจนึก มีโชค มีลาภเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจ เป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบารมี และกำจัดความตระหนี่ในใจ ขอให้ได้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา